สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านพบกับรายการ LH Fund Talk รายการที่จะพานักลงทุนไปพูดคุยกับทาง fund ของเราแบบนี้นะครับ เจอกันได้ทุกวันพุธที่ สอง ของทุกเดือน วันนี้ผมปูนปุญญพัฒน์ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ และตอนนี้ผมก็อยู่กับทางพี่ก๊อฟนะครับวัชรพงศ์ Product Specialist ของ LH Fund เรานะครับ ในหัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดคุยกัน เราจะพูดคุยถึงกองทุนใหม่ของเรากองหนึ่งนะครับ ที่เหมาะแล้วก็น่าลงทุนกับสภาวะตลาดที่ผันผวนในช่วงนี้มากๆเลย กองทุนนี้จะเป็นอะไรนั้น วันนี้ต้องติดตามรับชมให้ได้นะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ก๊อฟวัชรพงศ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปูแล้วก็สวัสดีนักลงทุนด้วยนะครับ
ครับก็ ตะกี้เนี่ยผมได้เกริ่นกับนักลงทุนเราเรียบร้อยแล้วครับพี่ก๊อฟว่าวันนี้เราจะมีกองทุนกองทุนหนึ่งที่จะมาแนะนำให้กับนักลงทุนในสภาวะตลาดช่วงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะถามพี่ก๊อฟก่อนครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับโอ้โหตัวผมเองเนี่ยก็มองเห็นเหมือนเพื่อนๆนักลงทุนหลายๆท่านเลยว่าตลาดช่วงนี้มันยากเหลือเกินผันผวนเหลือเกินนะครับเงินก็เฟ้ออีกนะครับเงินเฟ้อของไทยเนี่ยก็ตามต่างประเทศไปแล้วล่าสุดนะครับเห็นรู้สึกจะอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลย
อืม
ใช่ไหมครับต่างประเทศก็เหมือนกันนะครับเงินเฟ้อนี้สูงมากนะครับทีนี้เนี่ยอยากจะถามพี่ก๊อฟครับว่า ในสถานการณ์ภาพรวมตลาดหุ้นนะครับเป็นแบบนี้เนี่ยพี่ก๊อฟมีมุมมองยังไงบ้างครับผม
ครับก็เราก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบนะครับว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะยังมีแนวโน้มสูงต่อเนื่องนะครับ ทั้งจากเรื่องของภาวะเรื่องของ supply chain disruption นะครับตัวเรื่องของ ตัวน้ำมันที่มันสูงขึ้นจากตัวความตึงเครียดระหว่างตัวรัสเซียกับยูเครนนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็มองว่าเงินเฟ้อเนี่ย จริงๆในใจเนี่ยแอบหวังว่ามันจะพีคหรือกำลังจะผ่านจุดพีคไปนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะหักหัวลง ลงมาอยู่ในระดับต่ำอย่างที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเขาต้องการเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ
ก็คิดว่ามันจะยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงไปอีกสักระยะหนึ่ง นั่นก็ยังจะทำให้ตัว ตลาดนะครับก็ยังมีความผันผวนต่อไปเพราะว่าเฟดก็ยังต้องคงขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็มองว่าตัวตลาดเนี่ยกว่ามันจะกลับตัวจากตัวขาลงในตอนนี้นะครับมาเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งเนี่ยอาจจะต้องรอให้ทางเฟดเนี่ย
ครับ
ขึ้นดอกเบี้ยไปจนสุด แล้วก่อนนะครับหรือใกล้ๆสุดก่อนแล้วนะครับ
อ่าทีนี้ครับผมมีคำถามเพิ่มเติมเนาะก็ ที่พี่ก๊อฟมองว่าเฟดเนี่ยจะยังมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยได้ต่อนะครับ ไปที่ถึงขนาดไหนครับพี่ที่บอกตะกี้ว่าขึ้นไปได้สูงสุดนะครับประมาณเท่าไหร่อันนี้เรามี ข้อมูลที่จะให้นักลงทุนไหมครับ
ก็ถ้าทำที่ตลาดคาดนะครับในปีนี้สิ้นปีก็คืออยู่ระดับที่ประมาณ สองจุดสองห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จากตอนนี้ที่อยู่
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับ
อืม ก็แปลว่ายังมีรูมหรือว่าช่องแก็ปที่ทางธนาคารสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเขาจะขึ้นได้อ่าเรามองว่าเกือบ เปอร์เซ็นต์กว่าๆเลย
ใช่
ใช่ไหมครับจนถึงสิ้นปีเนาะ
ใช่ ใช่
อืมแล้วทีเนี้ยครับ การขึ้นดอกเบี้ยนะครับมันจะส่งผล กับตลาดหุ้นกลุ่มต่างๆแน่นอนนะครับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเนี่ยพี่ก๊อฟมองว่ากลุ่มไหนเลยที่ที่ควรหลีกไปก่อนในช่วงนี้ครับ
กลุ่มตอนนี้ที่คิดว่าควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับก็คือกลุ่มที่
อ่าอาจจะหลบหลบได้ก็หลบไปก่อนนะครับ
กลุ่มที่อาจจะเป็นตัวเทคนะครับหุ้นกลุ่มเทคที่
อืม
อาจจะยังไม่ได้มีกำไรหรือรายได้ยังมีความไม่แน่นอนในระยะสั้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งหุ้นกลุ่มนี้ก็จะได้รับผลกระทบเชิงลบค่อนข้างมากจากการที่ตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าตัวต้นทุนทางการเงินของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเวลา
ครับ
คิด เวลาคิดลดกระแสเงินสดกลับมาเพื่อหามูลค่าหุ้นเนี่ย
อืม
มันก็จะถูกทำให้มูลค่าหุ้นที่ประเมินได้เนี่ยมันลดลงด้วยนะครับ
อืมครับก็กลุ่มที่เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะครับก็คืออาจจะลดพอร์ตหรือเลี่ยงไปก่อนเป็นกลุ่ม
ใช่
tech กลุ่มแรกนะครับ
เอ่อ tech ที่ยังไม่มีรายได้หรือกำไรมีความไม่แน่นอนในระยะสั้น
อ่าโอเคครับแล้วทีนี้คำถามที่สองครับก็คือแล้วกลุ่มที่ เราแนะนำล่ะนะครับอย่างวันนี้เราได้เกริ่นกับทางนักลงทุนไปเรียบร้อยแล้วว่ามีกองทุนหนึ่งที่แนะนำเหมาะในช่วงสภาวะ ผันผวนแบบนี้หรือว่าเงินเฟ้อสูงก็ตามนะครับสามารถลงทุนได้ต่อนะครับหรือถ้านักลงทุนที่ยังไม่ได้เริ่มลงทุนก็สามารถมองหาโอกาสในการลงทุนได้เช่นกันนะครับพี่ก๊อฟมองเป็นกลุ่ม sector หรือว่าตัวไหนครับผม
อ่า sector ที่น่าสนใจลงทุนหรือว่าลงทุนแล้วเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดนะครับ
ครับ
ก็คือกลุ่มที่เรียกได้ว่า contrast หรือตรงกันข้ามกับที่เราบอกไว้เมื่อกี้เมื่อกี้เราบอกว่าไอ้กลุ่มที่หลีกเลี่ยงเนี่ยคือกลุ่มที่ยังไม่มีกำไรในระยะสั้นหรือ
อ่า ครับ
กำไรยังไม่แน่นอนกระแสเงินสดไม่ดีใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้กลุ่มที่น่าสนใจลงทุนก็คือกลุ่มที่กระแสเงินสดแข็งแกร่งนะครับกระแสเงินสดบริษัทดี
อืม
กำไรมีความแน่นอนถึงจะโตช้านิดนึงแต่ก็ยังเติบโตได้นะครับกำไรมีความแน่นอนรายได้ก็มีความแน่นอนเหมือนกัน
อ่า ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดได้
อืมเข้าใจได้ครับก็คือมองว่าเป็นกลุ่มตัวที่มีกระแสเงินสดเยอะๆนะครับหรือว่าอ่า cash flow
อ่า cash flow ดีนะครับ
สูงๆ อ่า ใช่ครับ
มีความสามารถในการที่จะขึ้นราคาสู้กับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยผลักภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นไปสู่ผู้บริโภคได้
อืม ทีนี้ครับธุรกิจไหนบ้างที่มีกระแสเงินสดดีๆแบบเนี้ยนะครับ ทาง แอล เอช Fund เรามีกองทุนไหนที่เรียกว่า match กับลักษณะของธีมการลงทุนนี้ไหมครับพี่ก๊อฟ
ก็ต้องบอกว่าบริษัทที่มีกระแสเงินสดดีๆนะครับมีกำไรและรายได้ค่อนข้างสม่ำเสมอเนี่ยเขาก็มักจะมีการจ่ายปันผล
ครับ
ให้กับนักลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มีการอีกอย่างหนึ่งที่มีการทำกันมากในช่วงหลังที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการซื้อหุ้นคืนนะครับซึ่งบริษัทเหล่านี้ก็อยู่ในธีมการลงทุนของกองทุนตัว แอล เอช ยู เอส Dividend and Buyback นะครับหรือ LHDIVB ซึ่งเราเพิ่งออก ไอ พี โอ ไปเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้ว
อ่าก็คือกองทุนวันนี้ใช่ไหมครับที่เหมาะกับธีมในการลงทุนช่วงนี้เลยเนี่ยพี่ก๊อฟก็จะแนะนำเป็น LHDIVB นะครับซึ่งธีมของเขาก็จะเป็นลงทุนในหุ้นปันผลสม่ำเสมอ
ปันผลสูงสม่ำเสมอครับ
นะครับ อ่าปันผลสูงสม่ำเสมอบวกกับมีการ buyback หรือรับซื้อหุ้นคืนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งกองนี้ก็ถ้าเราดูใน
อ่า
ประเทศไทยเนี่ยกองทุนนี้ก็เป็นกองทุนแรกนะครับที่รวมทั้งธีมที่การลงทุนในหุ้นของบริษัทที่มีการจ่ายปันผลสูง
ครับ
แล้วก็มีการซื้อหุ้นคืนสูงเนี่ยเข้ามาไว้อยู่ในกองทุนเดียวกันเป็นกองทุนแรก
โหทีนี้กองทุน LHDIVB เนี่ยน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยครับพี่ก๊อฟ แล้วเรื่องนโยบายจ่ายเงินปันผลเนี่ยผมว่านักลงทุนหลายๆท่านเข้าใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้เจ้า buyback หรือการรับซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่ก๊อฟช่วยอธิบายให้ผมแล้วก็นักลงทุนทางบ้านเข้าใจเพิ่มเติมด้วยครับผม
ในการซื้อหุ้นคืนนะครับก็คือการที่บริษัทเนี่ยเขาเดิมเนี่ยเขาต้องการเงินลงทุนเขาก็มาเสนอขายหุ้นของบริษัทนะครับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยไปเป็นหุ้นส่วนเพื่อเอาเงินไป
อืม
เพื่อเอาเงินไปลงทุนทำโปรเจกต์ต่างๆนะครับ
ครับ
แต่เมื่อบริษัทเติบโตใหญ่จนช่วงหนึ่งแล้วนะครับบริษัทมีกระแสเงินสดในบริษัทมากเพียงพอแล้วนะครับบริษัทก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเอาเงินจากนักลงทุนเพิ่มเติมอีกต่อไป
อืม
เขาก็เลือกที่จะบริหารจัดการเงินสดโดยการมาซื้อหุ้นคืนจากนักลงทุนได้นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยบริษัทจะทำการซื้อหุ้นคืนก็ต่อเมื่อหนึ่งบริษัทเล็งเห็นว่าราคาหุ้นของบริษัทนะครับมันอยู่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงที่ควรจะเป็นซึ่งบริษัทเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ได้ก็แปลว่าเขามีกระแสเงินสดที่มากเพียงพอนะครับ
อืม
และไม่ได้มีการที่จะต้องเอาไปลงทุนเพื่อขยายกิจการอื่นๆนะครับบริษัทที่จะทำแบบนี้ได้ก็เป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีกระแสเงินสดในมือดีมีรายได้และกำไรค่อนข้างสม่ำเสมอ
ที่พี่ก็พูดไปตะกี้นะครับเรื่องของ buyback เราเคลียร์เลยนะครับต่อไปเนี่ยเรื่องของ ตัวหุ้นที่ลงทุนบ้างนะครับ กองทุน LHDIVB เราเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินว่ามีบริษัทไหนบ้างครับที่เราเข้าไปลงทุนแล้วโดดเด่นเรื่องของการจ่ายเงินปันผล แล้วก็การรับซื้อหุ้นคืนครับพี่
ครับ ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างสัก สองถึงสาม บริษัทละกันนะครับ
ครับ
บริษัทแรกเลยที่โดดเด่นในแง่ของเรื่องการจ่ายเงินปันผลนะครับก็คือตัวบริษัท
ครับ
พี แอนด์ จี หรือ Procter and Gamble เวลาพูด
อ่า
Procter and Gamble เนี่ยอาจจะไม่รู้จักกัน แต่ถ้าพูดผลิตภัณฑ์ของเขาอย่างเช่น น้ำยาปรับผ้านุ่ม Downy อย่างเงี้ยครับ
อืม
ตัวแปรงสีฟัน Oral-B หรือมีดโกนหนวดอย่างเช่นตัว
ครับ
Gillette เงี้ยคิดว่าหลายคนน่าจะ
โอ้นี่
รู้จักและเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นใช่ไหมครับ
ลูกค้าประจำเลยพี่ผมอืมครับ
พอพูดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้ว่า รายได้ของเขาเนี่ยน่าจะมีความสม่ำเสมอเพราะมันเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคและค่อนข้างจำเป็นใช่ไหมครับ
ครับ
บริษัทนี้เขาโดดเด่นในแง่ของการจ่ายปันผล โดยหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเขาจ่ายปันผลต่อเนื่องมาแล้วนะครับกว่า หกสิบหก ปีนะครับแล้วก็เงินปันผลที่เขาจ่ายเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืมคือจ่ายมาต่อเนื่องหกสิบหกปีเลยเหรอครับ
ใช่ครับตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นบริษัทที่โดดเด่นในแง่ของ ธีมเงินปันผลนะครับจ่ายเงินปันผลค่อนข้างสูง
อืม
อีกอันนึงนะครับอีกบริษัทหนึ่งที่โดดเด่นในแง่ของการซื้อหุ้นคืนนะครับก็คือบริษัทเอ่อ Berkshire Hathaway ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์
อ่าครับ
แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทนี้
อืมเขาเป็นนักลงทุนระดับโลกเลยนะครับผม
นะครับ ใช่ซึ่งในตัว Berkshire Hathaway เนี่ยนอกจากที่เขาจะประกอบธุรกิจเองเนี่ยธุรกิจหลักๆของเขาก็อย่างเช่นบริษัทประกันนะครับซึ่งทำให้เขามีกระแสเงินสดค่อนข้างมากเขาก็เอากระแสเงินสดตรงนี้นะครับไปลงทุนในหุ้น ของบริษัทขนาดใหญ่ระดับโลกอีกนะครับอย่างเช่น Apple นะครับหรือกระทั่งน้ำอัดลมนะครับโค้กหรือโคคาโคล่าเนี่ย บริษัทนี้ก็เป็นก็เป็นตัว หนึ่งนะครับที่ Berkshire Hathaway ลงทุน
ครับ
ซึ่งบริษัท Berkshire Hathaway เองเนี่ยปีล่าสุดนะครับเขาก็มีการซื้อหุ้นคืนกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
อืม
แล้วก็ตัว Apple ที่ Berkshire Hathaway ลงทุนเนี่ยปีที่แล้วก็ซื้อหุ้นคืนกว่า แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ
โหเรียกว่ามูลค่าซื้อหุ้นคืนนี้หลักหมื่นล้านดอลลาร์ด้วย
อ่าหมื่นล้านดอลลาร์
เรียกว่าไม่อยากจะคิดเลยครับจำนวนตัวเลขสูงมาก
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบริษัทที่เราพูดชื่อกันมานะครับไม่ว่าจะเป็น พี แอนด์ จี หรือ Procter and Gamble Berkshire Hathaway หรือว่า
ๆครับ
Apple เนี่ยก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับที่ผู้ชื่อหลายคนก็รู้จัก
อืม
บริษัทพวกนี้เนี่ยมีกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอนะครับก็เป็นทำให้เขาเนี่ยสามารถจ่ายปันผลและซื้อหุ้นคืนได้อย่างต่อเนื่อง
อืมโอเคครับผมก็ตรงนี้เรียกว่าได้ครบถ้วนเลยนะครับความน่าสนใจของธีม Dividend จ่ายเงินปันผลหรือว่า buyback การรับซื้อหุ้นคืนเองก็ตามนะครับทีนี้คำถามสุดท้ายครับพี่ก๊อฟอยากจะรู้ว่า แล้วกลยุทธ์การลงทุนล่ะครับถ้านักลงทุนเนี่ยที่ดูกับผมตอนนี้เลยนะครับเขาสนใจลงทุนในกอง LHDIVB แล้วนะครับอยากจะรู้ว่าลงทุนยังไงดีครับพี่จะซื้อเลยไหมตอนช่วงนี้นะครับสำหรับนักลงทุนที่กำลังเริ่มจะลงทุนนะครับหรือ รอไปก่อนนะครับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยสัดส่วนการลงทุนด้วยยังไงดีครับพี่
คำถามนี้นะครับก็เป็นคำถามที่ ค่อนไม่ได้ตอบง่ายนะนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับประเภทของนักลงทุนด้วย
อ่า
ผม ให้ ความเห็นหรือให้ไอเดียไว้เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็นนักลงทุนที่คิดว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้สูงนะครับแล้วก็ลงทุนระยะยาวสักนิดหนึ่งก็แนะนำให้ทยอย ดี ซี เอ หรือทยอยลงทุนไปเรื่อยๆนะครับเพราะเราเนี่ยไม่ได้รู้หรือคาดการณ์ได้แม่นยำหรอกว่าตัวเงินเฟ้อหรือตัวธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมันจะเขาจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับไปสุดเมื่อไหร่หรือเงินเฟ้อจะพีคไปแล้วหรือกำลังจะพีคนะครับเมื่อไหร่ แต่ตลาดเนี่ยมันไม่ได้อยู่รอเรานะครับมัน action เร็วกว่าเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ลงทุนเลยเก็บเงินสดไว้มันก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสในการลงทุนได้
ครับ อืม อืม
อันนี้คือสำหรับนักลงทุนที่คิดว่าตัวเองลงทุนได้ระยะยาวรับความเสี่ยงได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครเป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือริทมีสั้นถ้าเราเรียกนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้เนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะรอดูตัวเลขเงินเฟ้อให้มันพีคไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไป ทยอยลงทุนณตอนนั้นก็ได้
อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็มองว่าผลกระทบจากตัวเงินเฟ้อแล้วก็ตัวการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับตลาดเนี่ยน่าจะรับรู้แล้วก็ price in ไป มากสุดๆเนี่ยณประมาณสักเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่ง
อืมก็เดือนหน้านี่เอง
ตรงนั้นเนี่ยอ่าก็ก็ไปทยอยรอตรงนั้นก็ได้ผลของตัว คิว ที หรือการดูดสภาพคล่องออกจากระบบที่เฟดทำไปเนี่ยก็น่าจะเห็นชัดเจนมากขึ้น
จากที่คุยกับพี่ก๊อฟในวันนี้นะครับกองทุน LHDIVB ก็เป็นกองทุนที่มีความน่าสนใจมากเลยนะครับโดยเฉพาะในภาวะตลาดที่ผันผวนแบบนี้เพราะมีการลงทุนในบริษัทที่มีการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอและซื้อหุ้นคืนอย่างต่อเนื่องสำหรับนักลงทุนท่านใดที่สนใจในกองทุน LHDIVB ก็สามารถติดต่อขอรับหนังสือชี้ชวนได้นะครับ ที่บลจ. Land and House หรือโทร ศูนย์ สอง สอง แปด หก สาม สี่ แปด สี่ ตามข้อมูลที่เราขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็แนะนำกองทุน LHDIVB ให้กับพวกเราทุกคนนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการ LH Fund Talk ด้วยสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ